สวัสดีค่ะสายมูทุกท่าน EP นี้เราจะมาชี้พิกัดองค์เซเลบพระคเณศที่ไว้สักการะบูชาทั่วไทยกันนะคะ โดยเราจะยกตัวอย่างมา 5 ที่ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สถานที่แรก เราจะพาสายมูทุกคนไปที่วัดสมานรัตนาราม วัดแห่งนี้มีองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีเนื้อองค์เป็นสีชมพู ขนาดสูง 16 เมตร ยาว 24 เมตร รอบฐานมีพระพิฆเนศปางต่างๆ อีก 32 ปางให้ได้ชมอีกด้วย หลังจากที่ไหว้ขอพรเรื่องการงาน ความรัก การเงิน ปัดเป่าอุปสรรคทุกภัย หรือแก้ไขปัญหาต่างๆแล้ว อย่าลืมไปกระซิบหูหนูมูสิกะ ผู้เป็นต้นห้องขององค์พระคเณศ เพื่อฝากคำขอพรต่างๆ ไปยังพระคเณศกันด้วยนะคะ สถานที่ต่อไป เรายังอยู่กันที่ฉะเชิงเทรา จะพาไปที่อุทยานพระพิฆเนศ อุทยานแห่งนี้มีองค์พระพิฆเนศเนื้อสำริดองค์ยืนขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สูง 30 เมตร รวมฐาน 40 เมตร เป็นสถานที่สักการะบูชาของสายมูทุกคน ที่จะมาขอพรให้ประสบความสำเร็จ ขอโชคลาภ และเงินทองกันอยู่เสมอ สถานที่ต่อมา เราจะพาสายมูทุกคนไปที่วัดแม่ย่าซอม วัดแห่งนี้มีองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่สีทอง สายบุญส่วนใหญ่ที่มากราบไหว้ขอพร จะขอในเรื่องโชคลาภกันเป็นประจำ และนักร้องลูกทุ่งจะนิยมไปไหว้กันที่วัดแห่งนี้อีกด้วย ถัดมาเราจะพาสายมูทุกคนไปกันที่พุทธอุทยานอาณาจักรหลวงพ่อทวด อุทยานแห่งนี้จะเป็นองค์พระพิฆเนศเยาว์วัยที่อยู่บนสวนสนามหญ้า องค์สีทอง มีท่านั่งสุขสบาย ในมือถือเงิน หรือเรียกอีกชื่อว่าปางรวยทันที สายมูทุกคนที่จะมาขอพร จะขอให้เกิดความสำเร็จในด้านต่างๆ โชค และมีทรัพย์เงินทองไหลมาเทมา สมความปรารถนาทุกประการ และสถานที่สุดท้ายเราจะพาเข้ามาในกลางกรุงเทพมหานครที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ องค์พระพิฆเนศประดิษฐานอยู่ด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ สายมูส่วนใหญ่จะมาสักการะบูชาขอพรให้ประสบความสำเร็จทางด้านความรู้ และการงาน อีกทั้งในการประกอบพิธีการใดๆก็ตาม จะต้องทำพิธีบูชาพระคเนศก่อน เพื่อให้พิธีนั้นเกิดความสำเร็จ และนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างพิกัดที่เรานำมาฝากสายมูกันใน EP นี้ แต่ในนิตยสารสารคดีฉบับที่ 467 ยังมีอีกหลายสถานที่ให้กับสายมูอีกหลายแห่ง หากสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามภาพที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอเลยนะคะ และใน EP ถัดไป เราจะขอชวนสายมูทุกคนมาส่องศิลปะจากพระคเณศที่ทำจากศิลปินไทยกันนะคะ